สนับสนุนโดย ไนกี้กอล์ฟ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองนะคะ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราจะนำเทคนิคการตีไกล on the tee นะคะ แล้วก็การลดสกอร์ on the green เนี่ย ซึ่งวันนี้เนี่ยมีโปรหลายท่านที่จะมาช่วยท่านนักกอล์ฟในช่วง on the tee เนี่ยเป็นคิวของใครคะโปรเอก
On the Tee จะเป็นคิวของโปรเบนอภิชาติกมลธรรมณระนอง
ค่ะ
โปรเบนจะมาคุยเรื่องของ match game รูปร่างที่ สาม แล้ว
ค่ะ
คนที่ท้วมท้วมอ้วนอ้วนๆจะมีลักษณะสวิงเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะต้องไปชมโปรเบนในช่วง On the Tee
ค่ะ แล้ว on the green ล่ะคะ
On the Green ก็จะเป็นช่วงของโปรนบ สี่แผ่นทราย
ค่ะ
วันนี้จะเป็นเรื่องราวทรายประเภทที่ สี่ แล้วก็คือทรายคอนกรีต
ค่ะ
ทรายคอนกรีตนะไม่คอนกรีตนะ เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าว่าโปรนบจะสอนวิธีระเบิดทรายคอนกรีตกันอย่างไร
ค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟครับ ถึงช่วง On the Tee นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club นะครับ ทีนี้อยู่ท่านนักกอล์ฟอยู่กับโปรเบนนะครับ อภิชาติกมลธรรมณระนอง
สวัสดีครับปอยครับ
สวัสดีครับเบนนี่ ขอเกริ่นนิดหนึ่งหลังจากที่ของโปรเบนเนี่ยมีไตรภาค
ครับ ถูกต้อง
เราพูดไปสอง type แล้ว
ใช่ The Match Game มีทั้งหมด สาม
The Match Game มีทั้งหมดสาม
เราพูดไปแล้วสองนะครับ
type สอง วัน
ทบทวนนิดนึงไหม
ทบทวนเลยครับ
ทบทวนนิดนึงอันแรก Mesomorph กล้ามเนื้อใหญ่เป็นหลัก
คนที่มีกล้ามเนื้อค่อนข้างแข็งแรง
ใช่ พวกนี้ก็จะใช้
muscle ครับ muscle ดี
คนพวกแบบกล้ามเนื้อใหญ่เป็นหลักนะครับ
ครับ
อันที่สองก็คือ Ectomorph
ectomorph
คือพวกสูงชะลูด
ครับ
long lean แขนยาว
ครับ
นะพวกนั้นก็จะใช้ความยาวของวงสวิงเป็นหลัก
ครับ ความกว้าง
บวกกับ smooth tempo นะครับ
ครับ tempo ที่ smooth
อันที่สามครับคือวันนี้ครับ
ครับ
Endomorph
<laughs>
ไม่ไม่ใช่พวกไดโนสงไดโนเสาร์นะคุณดูพี่
เป็นอะไรครับ หน้าตาเป็นไงครับ
<laughs> Endomorph เนี่ยจะเป็นคนที่ประเภทที่มีพุงประมาณนี้เพราะคนที่ใช้ body type ประเภทสามนะครับก็คือคนที่มีพุงเล็กน้อยเนี่ยยกตัวอย่างเช่นจอห์นเดลี่ใช่ไหมครับ
จอห์นเดลี่ครับ
พวกนี้สังเกตได้นะครับ ตอนที่เขาตีเนี่ย
ครับ
เขาจะใช้ระบบดีดของเขาเป็นหลักก็คือ leverage เนื่องจากว่าตอนที่เขาขึ้นเนี่ยเขาสามารถที่จะหมุนได้เยอะอยู่แล้ว หรือบางคนเนี่ยคือหมุนหมุนไปพร้อมกันอยู่แล้ว อันนั้นคือทำให้เขาไม่สามารถที่จะสร้าง
อืม
power ตอนที่เขาตีได้
ครับ
นั้น power ที่เขาจะใช้ได้ก็คือลงมาปุ๊บเขาต้องใช้ดีดเป็นหลัก ก็คือใช้ข้อมือกับแขนนี่แหละ
อืม
เป็นตัวสร้าง
ครับ
club head speed ให้สูงขึ้น
ครับ
ถึงจะเกิด power แล้วก็ลูกถึงถึงจะ power ของเขาได้ได้เยอะที่สุด
ครับ ลูกก็จะลีดออกไป
นะครับ ใช่ใช่เพราะว่าคนประเภทนี้ต้องใช้การดีด
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมจะสรุปว่าวิธีการยืนกับการตีเนี่ยควรใช้อะไรยืนกว้างเท่าไหร่ยังไงนะครับ
โอ้น่าสนใจมากนะครับเบนซึ่งท่านนักกอล์ฟที่มีรูปร่างแบบ type ที่สามเนี่ย
ครับ
ต้องติดตามฟังให้ได้
ใช่
ครับผม
Endomorph นะครับก็คือผู้ที่ใช้แรงดีดเป็นหลักเนี่ยการยืนของท่านเนี่ยก็คือเวลาที่ยืนน้ำหนักจะอยู่ balance ทั้งสองทั้งสองขานะครับ จะไม่อยู่ปลายเท้าและไม่อยู่ตรงส้นเท้ามากเกินไปนะครับการยืนนะครับการ stance ก็คือว่าเนื่องจากว่าเขา body type ประเภทนี้เป็น body type ที่มีค่อนข้างมีพุงเพราะฉะนั้นเวลาที่ยืนเนี่ยส่วนใหญ่ ปลายเท้าเนี่ยจะหันออกทั้งสองข้างนะครับ เวลาที่ท่านตีนะครับ in swing นะครับตอนนี้ท่าน back swing ขึ้นมาเนี่ยท่านจะใช้แขนเป็นหลักอยู่แล้วนะครับเพราะว่าท่านท่านมีพุงเล็กน้อยนะครับใช้แขนหมุนขึ้นเป็นหลักนะครับให้ผ่านหน้าอกไปนะครับช่วงที่ load zone ก็คือช่วงที่ top of swing เนี่ยให้ไหล่ซ้ายของท่านเนี่ยหมุนมาอยู่ข้างหลังลูกนะครับ ช่วงที่ลงนะครับก็คือช่วง transition ก็คือเปลี่ยนจาก back swing มา down swing เนี่ยให้ท่านใช้ เอวทางด้านซ้ายของท่านนะครับ หมุนให้ใช้เอวเนี่ยเป็นหลัก นะครับแล้วใช้มือขวาเป็นตัว release ออกไปนะครับ บวกกับว่าการ release ของท่านเนี่ยก็คือการใช้ delivery zone ก็คือใช้มือขวาใช้ขวาเป็นหลัก แล้วก็ตีลงไปที่ลูกนั่นเองครับ
โอ้โห คือ
<laughs>
ได้ประโยชน์มากเลยนะครับโปรเบน
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นความรู้อีกอันหนึ่ง ที่เราน่าจะให้หลักการกว้างๆให้ท่านนักกอล์ฟสามารถไปสังเกตหรือพัฒนาเกมของท่านได้
ใช่ใช่
ทีนี้คำถามของพี่มีก็คือว่า แล้วถ้านักกอล์ฟประเภทแบบสอง
ฮะ
ร่างกายเป็นแบบสองก่อน คือไม่มีกล้ามเนื้อ
ครับ อืม
หรือสาม แล้ววันหนึ่งเราเอาจริงเอาจัง
ไปเบลเข้ามา
ใช่เราไปสร้างร่างกายขึ้นมา เปลี่ยนไปเป็นหนึ่งล่ะ
อืม งั้นผมยกตัวอย่างครับคนแรกก่อนเลย รอรี่แม็กอิลรอย
ครับ
ตอนแรกก็ผอมๆอยู่นะครับตอนนี้มาบิวข้างบนหนา
ครับ ใช่ หนาขึ้นเยอะ
ที่เห็นชัดสุดเนี่ยคือไทเกอร์วูดส์
ไทเกอร์
ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นเป็น type สองแน่ๆคือสูงชะลูด
ลองลีนใช่
พอมาปี สองพัน ปุ๊บ <laughs> เดินปึ๊ก ข้างบนหนามากสองเป็นหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นพวกใน
ใช่ เข้าเวททุกวัน ครับ ครับ
พี จี เอ ทัวร์ตอนนี้เริ่มกลับมา บิวให้ร่างกายตัวเองเนี่ย แข็งแรงขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจากสองเป็นหนึ่งเนี่ยคุณสามารถที่จะรวม
ครับ
วงสวิงของสองกับหนึ่งเข้าด้วยกันได้นะครับ
ครับ
คือทั้งกว้างทั้งยาวแล้วเอามาทำให้ create club speed ได้สูงขึ้น
ครับ
power คุณก็จะสูงขึ้นตาม
ครับ
นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องไป fix ที่อันเดียวว่า คุณใช้ arc อย่างเดียวคุณก็ arc อยู่นั่นแหละแต่ body type คุณเปลี่ยนไปปุ๊บคุณตีเหมือนเดิม
ครับ
คุณอาจจะตีไม่ได้ก็ได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคุณต้องดูด้วยว่าหนึ่งบวกสามก็ได้สองบวกสามก็ได้
ครับ
มันผสมกันได้หมด
ก็ปรึกษาโค้ชของท่าน
ใช่
ขอบคุณโปรเบนมาก
ไตรภาค
ไตรภาคมีประโยชน์มากเลยครับ
เรียบร้อย
ครับท่านนักกอล์ฟครับ และนี่คือทั้งหมดนะครับ ในช่วงของ On the Tee ในการเข้าไปทีในวันนี้ ขอบคุณโปรเบนมาก
ยินดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านนักกอล์ฟถึงช่วง On the Green นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริเวณ Driving Range Vintage Golf Club อยู่กับโปรนบนพคุณวงหล่อ
สวัสดีครับพี่เอกครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับโปรนบ วันนี้เราก็คงพูดถึงเรื่องสุดท้าย
อืม ครับผม
ของตอนโปรนบสี่
อืม
แผ่นทราย
สี่แผ่นทราย The Series เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายแล้ว
ตอนสุดท้ายแล้ว
นะครับ
ทบทวนสิ
อ่าตอนที่หนึ่งนะครับ ซีรีส์ตอนแรกก็คือการระเบิดทรายในทรายร่วน หรือว่าผมให้ชื่อว่าทรายชายหาด
ครับ สายชายหาด
อ่าตอนที่สองตรงกันข้ามกันทรายเปียกหรือว่าทรายหลังฝน
สายหลังฝน
อืมตอนที่สามนะครับ ตอนที่แล้วก็คือทรายแบบหยาบหรือว่าทรายถ้วยฟู
สายถ้วยฟู
อ่าวันนี้เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายก็คือทรายที่มีความบางนะครับและพื้นข้างล่างแข็งโดยผมให้ชื่อตอนว่าทรายคอนกรีต
ครับ โอ้โหสายคอนกรีตตีไปมือพังเลย
อืม ครับผม ใช่ <laughs> ถ้านึกถึงคอนกรีตนี่น่ากลัวนะ
กลัวเลยไม่กล้าลงครับอ่าทีนี้
<laughs> เออใช่ทีนี้ทรายทรายประเภทนี้เนี่ยนะถ้านักกอล์ฟก็ในกรุงเทพก็อาจจะไม่ค่อยเจอนะ
ครับ
เพราะว่าเป็นเป็นทรายที่อ่าส่วนใหญ่เจอตามสนามต่างจังหวัด
ครับ
หรือว่าสนามที่ค่อนข้างจะไกลจากตัวเมือง
ใช่ครับสนามอย่างการไฟฟ้านะครับอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม ครับ อืม
layout สวยมากนะ
ครับผม
แต่เพียงแต่ว่าพื้นที่ของทรายเนี่ยอาจจะเรียกว่ามีชั้นของทรายไม่มากพอเราลงไปเลยมีโอกาสเจอดินข้างล่างนิดหน่อย
อืม ครับ ใช่ ใช่ใช่ครับ
เอาละฝากเทคนิคการเล่นจากโปรนบด้วย
อ่า ได้เลย ได้เลยครับ
ครับ
ก่อนอื่นนะครับต้องเข้าใจก่อนว่าทรายคอนกรีตคือทรายอะไรนะครับทรายคอนกรีตก็คือทรายที่มีลักษณะของชั้นทรายบางกว่าทรายทั่วไปนะครับและพื้นข้างล่างเนี่ยจะเป็นดินที่ค่อนข้างแข็งหรือว่าดินเหนียวจริงๆแล้วเนี่ยบังเกอร์ทุกบังเกอร์นะครับข้างล่างผิวทรายที่เราเห็นเนี่ยทุกบังเกอร์จะเป็นดินที่ค่อนข้างจะเหนียวหรือว่าเป็นดินที่มีลักษณะแข็งอยู่แล้วเพียงแต่ว่า แต่ละสนามเนี่ยจะลงชั้นของทรายไม่เท่ากันบางสนามถ้าลงเยอะทรายก็เป็นลักษณะทรายร่วนบางสนามถ้าลงชั้นทรายน้อยหรือว่าทรายบางเนี่ยหรือว่าโดนฝนชะล้างไปเรื่อยๆแล้วไม่ได้เติมทรายลงไปเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของทรายบางหรือทรายคอนกรีตนั่นเอง ลักษณะของทรายประเภทนี้นะครับให้ท่านนักกอล์ฟนึกอย่างนี้ครับ ทรายประเภทนี้เนี่ยเปรียบเสมือนลูกของเราวางอยู่บนแฟร์เวย์ปกตินะครับเพราะว่าชั้นทรายที่บางเนี่ยจะไม่มีผลอะไรกับลูกกอล์ฟเท่าที่ควรก็เหมือนกับลูกกอล์ฟวางอยู่บนผิวแฟร์เวย์ผิวหญ้านะครับต้นหญ้าที่ค่อนข้างเตี้ยๆนะครับแล้วก็ข้างล่างก็เป็นดินนั้นเทคนิคการเล่นประเภทนี้อีกเช่นกันนะครับปัญหาที่พบบ่อยเมื่อท่านนักกอล์ฟเจอทรายคอนกรีตก็คือว่าเมื่อทำการระเบิดทรายด้วยการใช้ bounce ตามปกตินะครับปัญหาที่พบก็คือ หน้าไม้นะครับหรือว่าหน้าเหล็กเนี่ยจะกระเด้งกระดอนขึ้นมาด้วยความรวดเร็วนะครับทำให้เกิดอาการ top สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกปัญหาหนึ่งครับหนักกว่าการ top อีกครับถ้านักกอล์ฟอาจจะเกิดอาการบาดเจ็บที่ข้อมือได้ ถ้าเล่นในทรายประเภทนี้บ่อยๆ หรือว่าเล่นไม่ถูกวิธีนะครับดังนั้นผมมีเทคนิคนะครับในการเล่นทรายประเภทนี้มาฝากกันครับ โดยก่อนอื่นนะครับ เนื่องจากทรายประเภทนี้เป็นทรายที่เราจะไม่ใช้ bounce ในการตีนะครับ เปรียบเสมือนลูกกอล์ฟที่วางอยู่บนแฟร์เวย์นะครับวางวางบนอยู่บนหญ้า ดังนั้นเทคนิคการเล่นประเภทนี้เนี่ยผมให้นักกอล์ฟจินตนาการว่าถ้านักกอล์ฟกำลังจะทำการชิปนะครับขึ้นไปบนกรีนนะครับไม่ใช่ระเบิดทรายจากจากบังเกอร์ดังนั้นการ set up เนี่ยจะไม่ set up เป็นการลักษณะยืนกว้างเหมือนการระเบิดทรายทั่วไปอย่างนี้นะครับ แต่จะเป็นการยืนให้แคบลงนะครับ ให้แคบกว่าความกว้างของหัวไหล่เรานะครับ แต่ว่ายังมีลักษณะของการเปิดเล็กน้อยเป็นลักษณะนี้ จากนั้นการ set up นะครับ หน้าไม้เนี่ยยังคงการเปิดไว้เล็กน้อยเหมือนการชิปทั่วไปนะครับ เนื่องจากถ้าเกิดว่าหน้าไม้เรา square พอดีนะครับ โอกาสที่จะชิปข้ามขอบของบังเกอร์เนี่ยก็มีน้อย ดังนั้นผมอนุญาตให้เปิดได้นิดนึงนะครับเพื่อให้ลูกเนี่ยสามารถลอยขึ้นตามองศาของหน้าไม้ที่เพิ่มขึ้นนะครับ จากนั้นเมื่อทำการ set up โดยการยืนแคบเหมือนลักษณะชิปเปิดหน้าไม้เล็กน้อย ลักษณะนี้นะครับนักกอล์ฟทิ้งน้ำหนักนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ไปที่เท้าซ้ายนะครับ และคงน้ำหนัก ไว้ที่เท้าซ้ายนะครับตลอดการ backswing การทิ้งน้ำหนักไว้ที่เท้าซ้ายตลอดการ backswing นะครับจะทำให้ช่วงล่างของเราไม่มีการโยกนะครับทำให้ตำแหน่งที่ไม้ลงไปที่ลูกเนี่ยค่อนข้างแม่นนะจากนั้น เมื่อทำการเล็งไปที่ลูกแล้วนะครับ ให้นักกอล์ฟเนี่ย ตีนะครับหรือว่า downswing ลงมา ที่ลูกโดยตรงนะครับ จะไม่ตีหลังลูกแล้วนะครับ ตีลงมาที่ลูกโดยตรง แล้วก็ทำการ follow through ไปลักษณะเหมือนกับการชิปก็คือ follow through ให้ต่ำแล้วค้างหน้าไม้เป็นลักษณะนี้นะครับลูกที่ออกไปก็จะพุ่งกว่าการระเบิดทรายเล็กน้อย แต่ว่าท่านนักกอล์ฟจะไม่เจ็บมือ แล้วก็จะไม่ตี top ข้ามกรีนเลยครับ
เพราะฉะนั้นนั่นคือวิธีการเล่นของทรายคอนกรีต
ครับผม ครับ
นะครับทีนี้อยากให้โปรนบลองทบทวน
อืม
ที่เราพูดกันมาตั้งแต่เรื่องการระเบิดทรายเรื่องแรก
อา
ของสี่แผ่นทรายเนี่ยแหละว่ามีอะไรที่ท่านนักกอล์ฟสามารถตรวจสอบได้บ้าง
ก็ อืมคือไม่ว่า ไม่ว่าจะเจอทรายประเภทไหนนะครับ อ่า ทั้ง สี่ แบบเนี่ย ก่อนอื่นเลยเราจะต้องรู้ว่าทรายนั้นเป็นแบบไหนใน สี่ แบบนี้นะครับ
ครับ
การทดสอบก็อย่างที่บอกไป เราไม่สามารถเอาไม้ที่จะไป แตะที่ทรายได้
ไม่ได้แน่นอน
ดังนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือการใช้เท้าในการถูนะครับแล้วก็ทดสอบว่าผิวทรายเป็นยังไงนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่สองอย่างที่บอกว่าทรายบางประเภทเราเจอค่อนข้างน้อย
ครับ
ดังนั้นเมื่อเจอแล้วนะครับใช้โอกาสให้เป็นประโยชน์ ก็คือเมื่อท่านนักกอล์ฟเล่นทรายไปทันขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะลองสวิงลมสักทีสองทีเพื่อให้ได้
อืม
feeling ของการเล่นทรายประเภทนั้น
ครับ
นะครับ ก็ช่วยได้
โอ้ ขอบคุณโปรนบมากสี่แผ่นทรายจากโปรนบก็ครบในสัปดาห์นี้แหละ
ครับ อ่า ครับผม ใช่ครับ
นะครับ แล้วเราก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจจากโปรนบ
ครับ
ได้อีกนะครับ
อ่า
ในช่วงของ On the Green ในตอนต่อไป ขอบคุณโปรนบมาก
ได้ครับ
และนี่คือทั้งหมดนะครับ ในช่วงของ On the Green ในสัปดาห์นี้ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ
อื
ื
ม
ม เป็นยังไงเห็นนะ ครั้งหนึ่งนะโปรเอกเคยมีรูปร่างแบบนักกอล์ฟรุ่นที่หนึ่ง <laughs> อันนี้เป็นแบบรุ่นที่สามแล้ว ก็คือว่าจะท้วมท้วมอ้วนๆเนี่ยแหละ
ค่ะ
ต้องใช้ข้อมือตีนิดหน่อย เพราะว่าถ้าเราหมุนเนี่ยเกลียวจะค่อนข้างหวาน เพราะฉะนั้นจุดที่จะเร่ง speed หรือความเร็วได้ก็คือต้องใช้การดีดคือข้อมือ
ค่ะ
นะครับ ส่วนของโปรนบเห็นนะ ทรายคอนกรีตก็จะเป็นค่อนข้างพื้นแข็งนิดนึง เพราะฉะนั้นวิธีที่โปรนบสอนนะท่านนักกอล์ฟสามารถที่จะเอาไปเล่นกับทรายลักษณะของเป็นแผ่นทรายคอนกรีตแบบนี้ได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะในช่วง On the Tee และ On the Green นะคะเดี๋ยวช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะคะแล้วกลับมาติดตามชมในช่วง Play Off ค่ะ
ครับ